สวัสดีค่ะทุกคนซีเองนะคะ หวังว่าทุกคนสบายดีกันนะคะ วันนี้ซีมีเรื่องใกล้ตัวมากๆ ที่อยากจะชวนทุกคนมาคุยกันค่ะ นั่นก็คือสัญญาณที่บ่งบอกว่าร่างกายคุณกำลังขาดวิตามินค่ะ ฟังดูเป็นเรื่องธรรมดาใช่ไหมคะ แต่เชื่อไหมคะว่า บางทีสัญญาณเล็กๆ น้อยๆ ที่เกิดขึ้นกับร่างกายของเรา เราอาจจะมองข้ามไปโดยไม่รู้ตัวว่ามันกำลังบอกอะไรบางอย่างกับเราอยู่ เมื่อก่อนซีเองก็เป็นแบบนั้นค่ะ บางทีรู้สึกเหนื่อยๆ เพลียๆ ก็คิดว่าอาจจะพักผ่อนน้อย หรือบางทีก็ปวดหัวบ่อยๆ ก็คิดว่าเป็นเพราะเครียด แต่พอได้มาศึกษาเรื่องนี้จริง ๆ จังๆ ถึงได้รู้ว่าหลายๆ ครั้งที่ร่างกายส่งสัญญาณแปลกๆ ออกมา มันอาจจะเป็นเพราะเรากำลังขาดวิตามินบางชนิดอยู่ด้วยใดค่ะ วันนี้ซีเลยอยากจะมาแบ่งปันประสบการณ์ และความรู้ที่ได้เรียนรู้มาให้ทุกคนฟังกันนะคะ จะได้ลองสังเกตตัวเองดูว่ามีสัญญาณเหล่านี้บ้างหรือเปล่า ก่อนที่เราจะไปเจาะลึกถึงสัญญาณต่างๆ ซีอยากจะอธิบายสั้นๆ ก่อนว่าทำไมวิตามินถึงสำคัญกับร่างกายของเรามากๆนะคะ ลองนึกภาพดูนะคะ ว่าร่างกายของเราเปรียบเสมือนเครื่องจักรที่ซับซ้อนค่ะ วิตามินและแร่ธาตุต่างๆ ก็เปรียบเสมือนน้ำมันหล่อลื่น และชิ้นส่วนสำคัญที่ทำให้เครื่องจักรนี้ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ ถ้าเราขาดวิตามินบางชนิดไป ก็เหมือนเครื่องจักรขาดน้ำมัน หรือชิ้นส่วนที่จำเป็นทำให้การทำงานของระบบต่างๆ ในร่างกายรวนไปหมด ไม่ว่าจะเป็นระบบภูมิคุ้มกัน ระบบประสาท หรือแม้แต่การสร้างพลังงานในแต่ละวันค่ะ วิตามินแต่ละชนิดก็มีหน้าที่แตกต่างกันไปนะคะ บางตัวช่วยเรื่องผิวพรรณ บางตัวช่วยเรื่องกระดูก บางตัวช่วยเรื่องสายตา หรือบางตัวก็ช่วยให้เรามีพลังงานทำกิจกรรมต่างๆ ได้ตลอดทั้งวันค่ะ มาเริ่มกันที่สัญญาณแรกที่เห็นได้ชัดมากๆเลยนะคะ นั่นก็คือ ผิวพรรณของเราเนี่ยแหละค่ะ เป็นเหมือนกระจกสะท้อนสุขภาพภายในของเราเลย ผิวแห้ง แตก ลอกเป็นขุย หรือมีผื่นขึ้นง่าย ถ้าคุณรู้สึกว่าผิวของคุณแห้งมากๆ ทาโลชั่นเท่าไหร่ก็ไม่หาย หรือมีอาการลอกเป็นขุยบ่อยๆ อาจเป็นสัญญาณของการขาดวิตามิน A วิตามิน C หรือวิตามิน C ก็ได้ค่ะ วิตามิน A ช่วยบำรุงผิวพรรณให้ชุ่มชื้น ส่วนวิตามิน C ก็สำคัญต่อการสร้างคอลลาเจนค่ะ เป็นแผลแล้วหายช้า หรือมีรอยช้ำง่าย อันนี้เป็นสัญญาณคลาสสิกของการขาดวิตามินซี วิตามินซีเลยค่ะ วิตามินซีช่วยในการสมานแผล และเสริมสร้างความแข็งแรงของหลอดเลือดฝอย ถ้าคุณสังเกตว่าตัวเองเป็นแผลเล็กน้อยก็หายช้า หรือชนอะไรนิดหน่อยก็มีรอยช้ำง่ายๆ ลองเพิ่มวิตามินซีในอาหารดูนะคะ ผมร่วง เล็บเปราะ หักง่าย นอกจากวิตามิน A และ C แล้ว การขาดไบโอติน หรือที่เรียกว่าวิตามิน B7 ก็เป็นสาเหตุของปัญหาผมและเล็บได้ค่ะ ไบโอตินช่วยบำรุงเส้นผมและเล็บให้แข็งแรง ถ้าคุณผมร่วงเยอะกว่าปกติ หรือเล็บฉีกขาดง่าย ลองหันมาทานอาหารที่มีไบโอตินสูงๆดูนะคะ เช่น ไข่แดง ถั่วต่างๆ หรือธัญพืชค่ะ มาต่อกันที่สัญญาณที่เกี่ยวกับพลังงานและความอ่อนเพลียนะคะ สัญญาณเหล่านี้อาจจะดูเป็นเรื่องปกติ แต่ถ้ามันเกิดขึ้นบ่อยๆ โดยไม่มีสาเหตุชัดเจน อาจจะเป็นเพราะคุณขาดวิตามินบางตัวได้ค่ะ รู้สึกเหนื่อยง่าย อ่อนเพลียตลอดเวลา ถ้าคุณนอนพอแล้ว แต่ก็ยังรู้สึกเพลียตลอดทั้งวัน หรือไม่มีแรงจะทำอะไรเลย อาจเป็นสัญญาณของขาดวิตามิน B รวม B complex โดยเฉพาะวิตามิน B12 วิตามิน B12 และโฟเลตค่ะ วิตามิน B มีบทบาทสำคัญในการเปลี่ยนอาหารให้เป็นพลังงาน และการสร้างเม็ดเลือดแดง ซึ่งถ้าเม็ดเลือดแดงไม่เพียงพอ ก็จะทำให้เรารู้สึกอ่อนเพลียได้ง่ายค่ะ เป็นตะคริวบ่อยๆ หรือกล้ามเนื้ออ่อนแรง สัญญาณนี้อาจบ่งบอกว่าคุณกำลังขาดแมกนีเซียม หรือโพแทสเซียม ซึ่งเป็นแร่ธาตุที่สำคัญต่อการทำงานของกล้ามเนื้อและระบบประสาทค่ะ ถึงแม้ไม่ใช่กลุ่มวิตามินโดยตรง แต่ก็สัมพันธ์กันนะคะ และมักจะพบการขาดร่วมกันค่ะ เวียนหัวหน้ามืดบ่อยๆ นอกจากภาวะโลหิตจางแล้ว การขาดวิตามิน B12 วิตามิน B12 ก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เวียนหัวได้เช่นกันค่ะ เนื่องจากวิตามิน B12 มีส่วนสำคัญในการสร้างเม็ดเลือดแดง และรักษาสุขภาพของระบบประสาทค่ะ มาดูกันที่เรื่องของระบบภูมิคุ้มกันของเรากันบ้างนะคะ ถ้าคุณรู้สึกว่าตัวเองป่วยบ่อย เป็นหวัดง่าย หรือแผลหายช้า อาจเป็นเพราะภูมิคุ้มกันของคุณกำลังอ่อนแอ และต้องการวิตามินบางชนิดมาช่วยเสริมค่ะ ป่วยบ่อย เป็นหวัดง่าย หายยาก นี่คือสัญญาณคลาสสิกของการขาดวิตามินซี วิตามินซี และวิตามินดี วิตามินดีเลยค่ะ วิตามินซีเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่สำคัญ และช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันโดยตรงเลยค่ะ ส่วนวิตามินดีก็มีบทบาทสำคัญในการควบคุมการทำงานของระบบภูมิคุ้มกันโดยตรงเลยค่ะ มีแผลในปากบ่อยๆ หรือปากเปลือย สัญญาณนี้อาจบ่งบอกว่าคุณกำลังขาดวิตามิน B รวม B complex โดยเฉพาะวิตามิน B2 ไรโบฟลาวิน และวิตามิน B6 ไพริดอกซินค่ะ วิตามินกลุ่มนี้สำคัญต่อสุขภาพของเยื่อบุต่างๆ ในร่างกายค่ะ เหงือกบวม เลือดออกง่าย หากคุณมีปัญหาเหงือกบวม หรือแปรงฟันแล้วเลือดออกง่าย อาจเป็นสัญญาณของการขาดวิตามินซี วิตามินซีอย่างรุนแรงได้ค่ะ นอกจากสัญญาณที่ซีเล่ามาแล้ว ยังมีสัญญาณอื่น ๆ ที่คุณอาจจะมองข้ามไปได้อีกนะคะ สายตาพร่ามัว มองเห็นในที่มืดไม่ดี ถ้าคุณรู้สึกว่าการมองเห็นของคุณแย่ลง โดยเฉพาะในที่แสงน้อย อาจเป็นสัญญาณของการขาดวิตามิน A วิตามิน A ค่ะ วิตามิน A สำคัญต่อการทำงานของจอประสาทตามาก ๆ ค่ะ ปวดกระดูก ปวดข้อ หากคุณรู้สึกปวดกระดูกหรือข้อต่อโดยไม่มีสาเหตุชัดเจน อาจเป็นเพราะคุณขาดวิตามินดี วิตามินดี และแคลเซียม แคลเซียมค่ะ วิตามินดีช่วยในการดูดซึมแคลเซียม ซึ่งเป็นส่วนประกอบสำคัญของกระดูกและฟันค่ะ ลิ้นบวมแดงหรือลิ้นเลี่ยน สัญญาณนี้อาจบ่งบอกถึงการขาดวิตามิน B12 หรือวิตามิน B12 หรือโฟเลตได้ค่ะ ฟังมาถึงตรงนี้ หลายคนคงเริ่มสงสัยแล้วใช่ไหมคะว่า แล้วเราจะเติมเต็มวิตามินที่ขาดไปได้อย่างไร สิ่งที่ดีที่สุดและง่ายที่สุดก็คือ การทานอาหารให้ครบ 5 หมู่ค่ะ พยายามเลือกทานผักผลไม้หลากสี ธัญพืชไม่ขัดสี เนื้อสัตว์ไม่ติดมัน และไข่ให้หลากหลายในแต่ละวัน เพื่อให้ร่างกายได้รับวิตามินและแร่ธาตุที่จำเป็นอย่างเพียงพอค่ะ บางทีถ้าเรามีข้อจำกัดในการทานอาหาร เช่น ทานมังสวิรัติหรือมีอาการแพ้อาหารบางชนิด อาจจะพิจารณาการทานวิตามินเสริมได้ค่ะ แต่ก่อนที่จะทานวิตามินเสริม ซีขอแนะนำให้ปรึกษาคุณหมอหรือนักโภชนาการก่อนนะคะ เพราะการทานวิตามินเสริมมากเกินไป หรือทานชนิดที่ไม่เหมาะสม ก็อาจจะส่งผลเสียต่อร่างกายได้ค่ะ อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือ การใช้ชีวิตประจำวันค่ะ การพักผ่อนให้เพียงพอ ออกกำลังกายสม่ำเสมอ และจัดการความเครียด ก็มีส่วนช่วยให้ร่างกายของเราทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ และดูดซึมสารอาหารไปใช้ได้ดีขึ้นด้วยค่ะ ดูแลตัวเองตั้งแต่วันนี้เพื่อสุขภาพที่ดีในวันหน้า หวังว่าเรื่องราวที่ซีนำมาเล่าในวันนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ การที่เราได้รู้จักสังเกตร่างกายตัวเองค่ะ ร่างกายของเราเป็นสิ่งมหัศจรรย์ที่มักจะส่งสัญญาณเตือนเราเสมอว่า อะไรที่ขาดหายไป หรืออะไรที่ผิดปกติไป แค่เราเปิดใจรับฟังและเรียนรู้ที่จะทำความเข้าใจมันค่ะ การดูแลสุขภาพที่ดีเริ่มต้นจากตัวเราเองนี่แหละค่ะ การป้องกันย่อมดีกว่าการรักษาเสมอจริงไหมคะ วันนี้คุณได้ลองสำรวจตัวเองดูแล้วหรือยังคะว่า ร่างกายของคุณกำลังส่งสัญญาณอะไรบางอย่างถึงคุณอยู่หรือเปล่า ซีอยากชวนทุกคนมาลองสังเกตสัญญาณต่างๆ ที่ซีพูดถึงในวันนี้ดูนะคะ แล้วมาคอมเมนต์บอกซีหน่อยว่า คุณเคยมีสัญญาณเหล่านี้บ้างไหม หรือถ้าใครมีวิธีดูแลสุขภาพ และเติมเต็มวิตามินดีๆ ก็มาแชร์ประสบการณ์กันได้เลยนะคะ ซีอ่านทุกคอมเมนต์เลยค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ